สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ยามเช้าๆวันนี้ก็ ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงเช้านะครับผม อากาศก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมดูโน่นเมฆก้อนหนึ่ง วันนี้ภารกิจเอ้ยโอ้ย ไม้ตัวนี้นี่ทิ่มหัวผมหลายรอบแล้ว ก็วันนี้ก็มาทำภารกิจเนี่ย ตัดหญ้าที่สวนนะครับผม ตัดหญ้าที่สวนแล้วก็ น่าจะตัดหญ้าที่สวนนะ <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็จะเดินดูสวนซะหน่อยฮะ ไก่ก็มาเยอะเหลือเกิน วันนี้ก็ไปเก็บแตงไทยมาฮะ เก็บแตงไทยมา แตงไทยไม่รู้จะกินได้เปล่า โดนฝนไป นี่ฮะ เก็บแตงไทยมายามเช้าๆนะครับผม แล้วก็จะตัดหญ้าในสวน โอเคครับผม นี่ฮะหญ้าในสวนก็ประมาณนี้นะครับผม หญ้าในสวนก็ประมาณนี้ ก็มีชาวบ้านเขา มาขอตัดหญ้าไปนะครับผม โอ้โหออกซะหน่อยนี่ อันตรายเหล็กนี่ ตัดหญ้าในสวนซะหน่อยวันนี้ ก็ ภารกิจผมก็ตัดหญ้าในสวนนะครับ รวมพวกแตงไทยก็โดน น้ำฝนลงแล้วก็ไก่จงไก่จิกมั่งฮะ วันนี้จะตัดให้หมดเลย นี่ก็โดนอีก นี่ก็โดนไก่ไป นี่ฮะ โดนไก่จิกไป ไม่รู้จะกินได้กี่ลูก โอเคนะครับผมวันนี้ก็ เข้ามาตัดหญ้าในสวน ตัดด้านบนเสร็จก็เดี๋ยวก็จะไปตัดด้านล่าง ด้านล่างก็หญ้าเยอะรกอยู่พอสมควร นะฮะโน่น ป่าหญ้าชัดๆนะครับในสวนเราตอนนี้ หญ้าก็เยอะ นะฮะ หญ้าก็เยอะ ผลไม้ก็โดนพวกกรงไก่ มาลงแมลงกัดกิน โอเคครับผม วันนี้ก็เข้าสวนมาเพื่อจะทำการตัดหญ้าในสวนโอเคครับขออนุญาตตัดหญ้าในสวนนะครับผมวันนี้ โอเคครับหญ้าผมก็ตัดเสร็จแล้วตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดนะครับผม ในสวนเราฝนกำลังลงเม็ดเลย นะครับ ฝนกำลังลงเม็ดนู่นนะฮะ กำลังตกเลย ด้านบนผมก็ตัดเสร็จแล้วฮะ เหลือแต่ด้านล่างนะครับผม เหลือแต่ด้านล่างโน่นยายแอมก็มาแล้วฮะ มาก็ใส่ฝนเลยยายแอมไม่กลัวฝนด้วยฮะ <laughs> มาแล้วเยม ตัดไปแล้วฮะตัวโซนนี้โซนด้านล่างก็ตัดได้นิดหน่อยฮะ เยมอมขี้ฟันมาแต่ไกลเลยครับ โน่นนะฮะ ด้านล่างก็ ตก หมดแล้ว ฝนก็ตกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดมาตัดใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกทีนึงครับตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดเลย โอเคครับผม รอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับด้านบนผมก็ตัดเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้แม่เขาก็มาทำค้างต้นพุทรานะครับผม แต่เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมง สี่โมงเย็นพอดีนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้เวลากลับบ้านละ ตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดเลยโอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับผม ขณะนี้นี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงแล้วครับผมสี่โมงครึ่งนะครับ โอเคนะครับเรามาเดินดูสวนกันดีกว่าหลังจากทำภารกิจยามบ่ายยามเช้าๆจนถึงตก เย็นนะครับก็ตัดหญ้าในสวนนะครับผม ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยครับด้านบน ด้านบนก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยนี่ฮะ กล้วยผมก็ กำลังออกปีใหม่อีกหนึ่งอ่า นี่ตัวนี้ก็กำลังจะออกปีฮะนี่ ออกปีละกล้วยไข่ผมต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับรวมแล้วทั้งบนข้างบนนี้ก็จะมีสี่ต้นนะฮะ ที่จะออกปีและออกเครือนะครับ ต้นนี้ก็ต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้ก็ต้นหนึ่งนะฮะก็จะได้ประมาณสัก สามหวีสี่หวีก็ว่ากันไปฮะ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ สามหวีสี่หวีก็ว่ากันไปนะฮะหวีละสิบบาทสิบห้าบาทก็ขายไปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดียามเย็นๆนะฮะเย็นนี้ก็ยังอยู่ที่สวนอยู่ครับ ก็ ตัดหญ้าในสวน ด้านบน สวนโซนพวก เอ่อแก้วมังกรก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไก่ก็เข้ามาคุยเขี่ย ในสวนใหญ่เลยฮะตอนนี้ ด้านล่างผมก็ได้ลงไปตัดนิดหน่อยฮะ ต้นกระเจี๊ยบผมก็กำลังขึ้นงามมาด้านบน อันนี้เป็นกระเจี๊ยบขาวนะครับนี่ กระเจี๊ยบขาวปลูกใต้ต้นแก้วมังกรนะครับผม ปลูกใต้ต้นแก้วมังกร นะฮะ ส่วนพวก แตงไทยก็ ตัดทิ้งเลยครับบางต้นก็ตัดทิ้งเลย หญ้าก็บริเวณโคนต้นเดี๋ยวก็ใช้จอบหรือใช้ ดึงเอาฮะ พวก หญ้า ส่วนต้น <coughs> แก้วมังกรก็โอเคอยู่นะตอนนี้ ส่วนต้น ข้าวโพดก็โอเคเหมือนกันนะครับ ส่วนฟักทองก็ยังยังไม่เห็นวี่แวว ที่จะติดลูกสักลูกให้เห็นเลยครับ ที่จะติดลูกสักลูกให้เห็นเลยแก้วมังกรเอ้ย พูดถึงเอ่อฟักทองนะครับ ส่วนมะละกอก็ลูกกำลังยาวเลยนู่น ลูกกำลังยาวเลยกำลังสวยนะครับผม ส่วนตะไคร้ตะไคร้ที่เอาขึ้นมาปลูกด้านบนก็กำลังงาม แต่ก็หญ้ายังเยอะอยู่ นะฮะหญ้าก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ฝนตกทุกวันครับยามเย็นตอนเย็นๆฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ โอเคมาเดินดูด้านล่างกันดีกว่าด้านล่างผมก็เริ่มตัดหญ้าไปแล้วครับ เริ่มตัดหญ้าไปแล้วบางส่วน นะครับ เริ่มตัดหญ้าไปแล้วนี่โซนนี้ก็ตัดไปแล้ว ด้านนี้ก็ตัดไปนะฮะ เล่นเอาต้นพริกไปหลายต้นเลย นะฮะไม่เห็นต้นเล็กเกินไป หญ้าก็ตัดไปแล้วด้านล่างนะฮะ ตอนนี้ฝนก็ เริ่มหยุดแล้วแต่ก็ยังลงเม็ดนิดๆนะไม่ได้ลงเม็ดเยอะ ส่วนโซนนี้ก็น่าจะตัดด้านข้างครับเพราะด้านใน นี่คง ตัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะตัดโดนซะ <coughs> ต้นไอ้พวก <coughs> ฟักทองซะ แต่ถ้ายังไม่ได้ผลผลิตนะก็คงต้องจัดการทิ้งนะครับฟักทอง ก็ตัดประมาณถึงเนี้ย ถึงนี่แล้วก็โซนนี้ โซนนี้ก็ เกือบเกือบสุดซอยฮะ เกือบเกือบสุดซอยเพราะว่า มีไอ้นี่อยู่ มี พวก แตงไทยอยู่ ก็เลยไม่สุด แตงไทย โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่สวนนะครับผม สวัสดียามเย็นๆครับ เดินดูสวนไปด้วยกันดีกว่าหลังจากวันฝนตกนะฮะหลังจากฝนตกไปเมื่อกี้นะฮะ ฝนตกช่วงประมาณ เย็นๆนะครับผม ช่วงใกล้ๆสี่โมงเย็นก็ตกไปแล้ว นะฮะ เดี๋ยวไปดูน้ำขัง ต้นนี้นี่ผมซะหน่อย ดูสิ ต้นกล้วยผมเริ่มออกปีหรือยัง เดินดูซะหน่อย เอ้ยเริ่มออกหวีหรือยังไม่ใช่ออกปีปีเขาออกไปแล้วเริ่มออกหวีหรือยัง แตกเป็นหวีหรือยัง นะฮะ โอ้นี่หวีใหญ่ด้วย น่าจะหลายเอ้ย ปีใหญ่ด้วยน่าจะหลายหวีอยู่ หวีนี่ต้นนี้ กล้วยน้ำว้าผม เอ็นด้วยนะนี่ ถ้าเจอลมก็คงไม่แน่คงจะล้ม เดี๋ยวก็ทยอยทยอยทยอยเก็บนะครับผมว่า ทยอยออกปีกันแหละ ต้นนี้ก็ อีกไม่นาน ต้นข้างในนี้ก็อีกไม่นานนะเดี๋ยวก็ออกปี นะครับผม เดี๋ยวก็ได้ขาย ได้กิน นะฮะ เด็กได้ขายได้กิน โอ้ ส่วนน้ำก็ยุบไปแล้ว ตกมาเพิ่มอีก แต่ก็โอเค ดีกว่าไม่หายไป ดีกว่าไม่ ไม่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดหญ้าเสร็จ หรือไม่เสร็จก็ต้องจัดการเอาดิน โปะโปะโคนเขาซะหน่อย ไม่งั้นน้ำก็จะท่วมอีก ให้เขา ขึ้นสู่น้ำซะหน่อย ส่วนต้น เอ่อ กล้วยที่ผมตัด ทีนี้ก็จะไม่ตัดละ ก็จะปล่อยให้เขา ขึ้นละ จะปล่อยให้เขาขึ้นละนะครับ เพราะว่าสองต้นนี้เดี๋ยวก็จะเป็น ต้นที่เราเอาไว้เหมือนกันนะฮะ สองต้นที่เราตัดไป เพราะว่ากล้วยต้นนี้ออกหวีแล้ว ได้ห้าหวี นะฮะ เดินดูสวนกันดีกว่านะครับ ยามเย็นฝนตก ไปเมื่อกี้นะฮะ กล้วยด้านหลังก็ กำลังสวยนะกำลังสวย กำลังสวยเลย <coughs> ส่วนกล้วยไข่ต้นนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มออกแทงหน่อเยอะแล้ว กล้วยไข่ต้นนี้กำลังงาม นะ ส่วนนี้ก็คือกล้วย เอ่อ หอมเขียวก็โอเคอยู่ นี่น้ำก็ขังนี่แล้วนี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ดู ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ น้ำ ไม่ค่อยซึมเลย ส่วนพวกนี้ก็ฝนตกใส่ก็แฉะเหมือนเดิม กล้วย แต่ก็ดีกว่าไม่มีน้ำ โอ้โห กิ้งก่า ไปแล้ว กิ้งก่า อยู่เกาะตรงต้น เอ่อ ไอ้นี่ผม นี่ แมลงเริ่มมากินแล้วครับ เริ่มมากัดกินแล้วใบ เอ่อ เงาะโรงเรียนผม อืม โอเค เดินดูสวนยามเย็นไปด้วยกัน โอ้โห ต้นนี้ระบายน้ำออกเมื่อวาน น้ำมาอีกแล้ว ระบายออกอีก ระบายออกอีก ออกได้หรือเปล่าเนี่ย ก็ดีก็ไม่ระบายอ่ะนี่ ก็โอเคเดี๋ยวขออนุญาตระบายน้ำออกก่อนโอเคครับตอนนี้ก็ ทำได้ประมาณนี้ฮะ ไม่ได้เอาจอบมาด้วย ก็โอเคดีกว่าไม่ได้ระบายให้เขาครับ ระบายออกซะหน่อย เดี๋ยวต้นจะตายซะนะครับผม ส่วนพวกนี้เมื่อวานแฉะวันนี้โอเคแล้วแสดงว่า นั่นตรงกลางนี่น้ำระบายได้ดี น้ำซึมได้ดีนะครับผม ต้นนี้ก็มีนิดหน่อยเดี๋ยวก็ไปหมด นะครับ ส่วนน้ำในบ่อก็โอเค สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ หญ้าด้านไอ้ข้างๆบ่อก็เริ่ม เริ่มตายแล้วเริ่มเน่าแล้ว เจอน้ำท่วม เมื่อกี้ก็ตัดหญ้าไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาตัดอีกฮะ ตัดให้เสร็จนะฮะ ตัดถึงสวนด้านหลังด้วย ส่วนกล้วยไข่ผมก็ ยังชุ่มด้วยน้ำอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนว่างๆนะวันไหนไม่ใช่ว่างๆวันไหนไม่มีเวลา ก็จะจัดการ โอ้ต้นกล้วย หอมเขียวผม แทงหน่อดีจังเลย เดี๋ยวมาตัดอีกฮะ ไอ้ต้นเล็กๆนี่แล้วก็ตัดเหลือไว้สักสองต้นพอ เอาไว้ต้นไอ้พันธุ์ต่อ ให้เขา สูงใหญ่ นะครับ โอเค นะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สวนอยู่นะครับผม อยู่ที่สวน เดินดูของวันฝนตกโอ้โหต้นนี้ผมว่าไม่น่ารอด ต้นกล้วยหอมเขียวผม ไม่น่ารอด ไม่รอดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหา หาเอ่อ หาต้นใหม่มาทดแทนนะครับต้นไอ้ ต้นพันธุ์ในสวนเรายังเยอะอยู่ บางต้นก็ขึ้นงามบางต้นก็ โดนน้ำท่วมขังครับ นี่เลย นะครับ อืม ต้นนี้กำลังสวย ต้นนี้กำลังสวยกำลังแตกเลย แตกใบอ่อนเยอะเลยนะครับ ต้นเอ่อ ลิ้นจี่หน่อพอหนึ่ง นะฮะ ต้นข่าก็กำลังสวยนะครับผม ส่วนต้น กล้วยหอมทองก็ยังโอเคอยู่ นะครับ กล้วยหอมทองก็ยังโอเคอยู่ นะครับ ส่วนต้นนี้กล้วยหอมทองเหมือนกัน โอเคขึ้นเรื่อยๆนะครับผม สวยขึ้นเรื่อยๆ <coughs> ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้น กล้วยหอมเขียวก็โอเคต้นนี้แถมมีลูกด้วย มีหน่อขึ้นมาด้วย เดี๋ยวก็ขุดออกขยายเหมือนกันนะฮะหน่อพวกนี้ หน่อพวกนี้ก็จะขยายเหมือนกัน ส่วนต้น อันนี้กำลังเลื้อยนะครับ ต้นมะระขี้นกกำลังเลื้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เวลาใส่ปุ๋ยให้เขาอีกแล้วนะครับนี่ เลื้อยก็ดี อืม อันนี้ก็อยู่ที่สวนนะ ก็ตัดหญ้าแล้วก็มาเดินดูสวนยามเย็น เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยผมก็ต้องมาตัดต่ออีกเนี่ย พวกหญ้าเยอะนี่ ไม่ตัดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะยาวกว่านี้ ใหญ่กว่านี้ ลำบากเราอีก โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม อืม ต้นกระเจี๊ยบก็กำลังงามนี่ฮะ กระเจี๊ยบผมกำลังงามเลย กำลังโตเลย กำลังโตเลยแต่ละต้น นี่ กำลังโตเดี๋ยว พอโตแล้วก็เดี๋ยวเราก็เก็บ สามารถเก็บขายได้ โห สิบกว่าต้นนี่ก็เหลือ เหลือกินแล้วครับ นี่ก็แม่มาตัดนี่ไปฮะ ตัดไอ้กิ่งพุทรานะครับ แค่ตัดแต่งกิ่งพุทรา หลายต้นอยู่พอสมควรในสวนเรา <coughs> ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง แกก็มาทำค้างใส่ฮะนี่ ขุดเสา แล้วก็ทำค้าง นี่ฮะ ทำค้างให้ต้นพุทรานะครับผม เริ่มทำแล้ว สวนนี้เริ่มทำแต่สวนนู้นเอาไผ่ไปแล้วฮะ อีกสวนหนึ่งเอาไผ่ไปแล้ว เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงทำ แล้วก็เริ่มจะเอาผลผลิต นี่ไม้ไผ่ผมก็เอามาวางไว้นี่นะครับผม ขนลงมามาวางไว้นี่ วันนี้ฝนก็ตกนะครับผม ดีจริงๆ ตกทุกวัน ยามเย็นนี่ตกทุกวันฮะ ทำให้บรรยากาศสดชื่นเลยยามเย็น โซนนี้เป็นโซนพวก <coughs> เอ่อ ฝรั่ง ฝรั่งแล้วก็พวกถั่ว แล้วก็แตงไทยนะครับผม อยู่ในสวน <coughs> โอ้ ลูกนี้พอห่อแล้วนะนี่ ใหญ่แล้วนี่ โอ้ย ใหญ่แล้ว พอห่อแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ซะก่อน พรุ่งนี้หรือเมื่อรืนฮะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ เลือกดู ลูกไหนใหญ่ๆเราก็ห่อฝรั่ง เดี๋ยวคำดูลูกแรกที่เราห่อนี่ โอ้ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่มาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวลูกแรกประมาณเดือน เดือนหน้าฮะ ถึงปลายเดือนหน้าก็น่าจะเก็บได้ นี่ก็ นี่ เริ่มห่อได้หลายลูกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดหญ้า หรือว่าจะห่อฟัก ห่อไอ้ ไอ้นี้ก่อน เพราะเราเห็นเริ่มเห็นหลายลูกแล้วที่ลูกกำลังห่อได้ ส่วนต้นพริก ส่วนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บฮะนี่ เก็บ เก็บได้แหละ เก็บไปให้น้องเอาไปขายนะครับผม ขาย แบ่งขายหน้าร้านนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่ใหญ่มากนะฮะ นี่ อืม อืมนี่ ลูกนี้นี่ลูกนี้ก็ห่อได้แล้วนี่ ลูกนี้ก็ห่อได้แล้ว โอ้หลายลูกอยู่นะนี่ เดินดูฝรั่งกันครับ มาเดินดูฝรั่งกันดีกว่านะครับผม ก็เพิ่งห่อวันที่สิบห้าเดือนหกวันที่ยี่สิบวันที่สิบ กว่านี่ฮะห่อไป บางลูกก็เริ่มโตแล้วบางลูกก็ ยังไม่โตมาก บางลูกก็โอเคอยู่ นะครับ แต่ก็ดูไปเรื่อยๆฮะฝรั่งผม ต้นนี้ก็ยัง หาลูกที่จะห่อไม่ได้เลยโอ้ลูกนี้ได้อยู่ ลูกนี้ยังได้อยู่ นี่ ลูกนี้พอได้อยู่ ไม่พรุ่งนี้ก็มาเลือนนะเนี่ยห่อได้แหละ โอเค นะครับผม โอ้ตอนนี้ก็ ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันโอ้หลายลูกเลยนี่ลูกนี้ก็ห่อได้แล้วนี่ ลูกนี้เริ่มห่อได้แล้ว โอเคครับวันนี้ก็ อยู่ที่สวนนะครับผมมาตัดหญ้าแล้วก็ หลักๆก็มาตัดหญ้าครับวันนี้ มาตัดหญ้าที่สวน ต้นนี้ต้นส้มโอ ส้มโอผมทับทิมสยาม เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยให้เขา นะฮะ ยังไม่แตกใบใหม่เลย ก็ยังโอเคอยู่ ใบยังเขียว ส่วนนี้มะยงชิด เอ้ยนี่มะปรางไม่ใช่มะยงชิดนี่มะปรางเลยอะ ต้นนี้ต้นมะปราง ต้นนี้มะปรางก็ยังโอเคนะ ส่วนต้นละมุดสาลี่ลูกใหญ่ อันนี้โอเคเลยฮะทีนี้โอเคแหละ โอเคแหละแตกใบแล้ว แตกใบสวยแล้วโอเคแหละเลื้อยแล้ว เดี๋ยวอนาคตผมก็จะเอากล้วยมาปลูกนี้กล้วยไข่แซมไป รอบสวนเลย นะครับผม วันนี้ก็ตัดภารกิจตัดหญ้าด้านบนเสร็จแล้วเหลือแต่ด้านล่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาจัดการ บริเวณด้านล่างซะหน่อยนะฮะ ใบสร้อยๆนี่ ไม่รู้ว่าเป็นแมลงหรือไก่นะฮะ ต้นกระเจี๊ยบขาว ในสวนเรามีทั้งกระเจี๊ยบขาวและกระเจี๊ยบเขียวนะครับกระเจี๊ยบเขียวอยู่ด้านล่างกระเจี๊ยบขาวอยู่ด้านบน ส่วนบวบงูก็มีครับอยู่ด้านบน ส่วนนี้จะเป็นบวบงูนะฮะ นี่จะเป็นบวบงู เดี๋ยวเราผมก็จะเอาไม้ไผ่เนี่ยทำคานให้เขา ใส่จากต้นนี้นะครับมาหาต้นนี้นะฮะ มาหาต้นนี้ โอเคครับวันนี้ น่า วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม วันนี้มาทำภารกิจที่สวน นะครับ ยามเช้าๆจนถึงเย็นก็ มาตัดแต่ง เอ้ยไม่ใช่มาตัดแต่ง มาตัดหญ้าส่วนลูกนี้ก็ เนี่ยเป็นผลงานของไก่ฮะ จัดการเรียบร้อยไก่คนไม่ต้องกินไก่กินแทน นะฮะ ส่วนลูกนี้ก็ ยังโอเคอยู่ เนี่ยฮะ ยังไม่สุก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ จัดการตัดให้หมดเลยด้านบนถ้ามี นะครับ ส่วนทางนี้ก็ส่วนทางนี้ก็เยอะอยู่พอสมควร ลูกมันไม่สวยครับมันเจอไก่จิกมั่งเจอแมลงมั่ง ก็เลยไม่สามารถ เอาไปขายได้แต่สามารถกินได้นะครับผมโอเคครับผมนี่ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมเกษตรเป็นของเราทำซะครับสนุกครับผม เสื้อเพิ่งหายเปียกครับ เหงื่อเต็มตัวเลยวันนี้ ดูท้องฟ้านะครับกำลังก็ยังครึ้มอยู่เหมือนเดิม ฮะเดี๋ยวก็ฝนก็ตกอีกนะครับ ส่วนแก้วมังกรก็ กำลังเลื้อย เป็นสองแง่งแล้วด้านบนเป็นสองแง่งแล้ว นี่ฮะ เป็นสองแง่งแล้วนะครับผมแก้วมังกร โอเคครับผมสวัสดีครับ